ที่เขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีครับ ทางทีมข่าวเฮานะครับได้สำรวจปริมาณน้ำภายในเขื่อนนะครับว่ามีความพร้อมนะฮะ ทั้งเรื่องของการเตรียมรับมือฤดูแล้งที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยมีนายบุญเลิศ แสงระวีนะครับ โดยทำการแทนหัวหน้ากองรถไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี ได้พาสำรวจพื้นที่ต่างๆ ภายในเขื่อน ซึ่งสามารถเก็บกักน้ำได้สูงสุดถึง 1,966 ล้านลูกบาศก์เมตร ก็พบว่าน้ำในเขื่อนในขณะนี้มีปริมาณการเก็บกักอยู่ที่กว่า 70% ซึ่งอยู่ระดับที่ปกติ โดยในปี 2567 นี้ครับ มีการคาดการณ์ว่าปรากฏการณ์เอลนีโญจะก่อให้เกิดความแห้งแล้ง อันจะส่งผลกระทบต่อภาคส่วนต่างๆ บ่ว่าจะเป็นภาคการเกษตร การอุปโภคบริโภค อุตสาหกรรม และการท่องเที่ยว เป็นภารกิจสำคัญครับที่ทางภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องหาทางออกในการลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น อุณหภูมิสูงของโลกสูงขึ้น ปริมาณฝนก็จะลดลง โดยท่านบุญเลิศ แสงระวี ทำการแทนหัวหน้ากองรถไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรได้บอกว่า จากการสำรวจสถานการณ์ระดับน้ำที่เขื่อนสิรินธรพบว่ามีน้ำเก็บกักใช้ถึงเดือนตุลาคม 2567 ในสภาวะที่ฝนทิ้งช่วงดน รวมทั้งสามารถปล่อยน้ำไปซอยสมทบเขื่อนปากมูล กรณีหากมีการปล่อยน้ำลดระดับน้ำเป็นเวลานานกว่า 1 เดือน เพื่อให้เห็นสถานที่ท่องเที่ยวนั่นก็คือแก่งสะพือที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ และก็เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเที่ยวท่องเที่ยวได้ในช่วงของเดือนมีนาคมฮอดเดือนเมษายน ในส่วนของหากฝนมาช้ากว่ากำหนด ทางเขื่อนสิรินธรเองก็มีน้ำใช้เพียงพอต่อการหล่อเลี้ยงระบบนิเวศของลุ่มน้ำ และก็พอต่อการคงระดับน้ำใช้เฮ็ดประปาของโตจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งยังบ่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับของนายบุญเลิศ แสงระวีครับ ทำการของรถไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรครับ
สถานการณ์ของน้ำของเขื่อนสิรินธรนะครับในปีนี้หรือปีที่ผ่านมานะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่า ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เราก็มีการบริหารจัดการน้ำอยู่ใน เขาเรียกว่า rune curve นะครับเป็นเส้นปฏิบัติการนะครับ ก็ยังเป็นที่ น่าพอใจนะครับ สามารถที่จะสนับสนุน น้ำทางการเกษตรทางการชลประทานได้ครับปีนี้ครับสำหรับผู้ใช้น้ำนะครับ ก็ ฝากเรื่อง การใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็คือ อาจจะปลูกพืชระยะสั้นนะครับ คือช่วงนี้ก็มีการสนับสนุน เรื่องน้ำของชลประทาน ซึ่งสูบจากเขื่อนสิรินธรนะครับ จะสิ้นสุดการสูบก็ประมาณเดือนเมษายนนะครับ ก็ ฝากในการที่จะใช้น้ำอย่างมีคุณค่านะครับ ก็ขอให้ พี่น้องประชาชนนะครับ ใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ